วันนี้ผมก็จะมาทำผักแป้นขาวหรือกุยกุยกุย อะไรอ่านยาก กุยกุยช่ายขาว นะครับ จะเลือกเอาเอาล้อตรงนี้นะครับ เพราะว่ามัน รู้สึกต้นมันจะ พอดีแก่พอดีนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดให้จำ ให้ถึงถึงโคเลยนะครับ ตัดเอาอาจจะไป ไปทำอะไรล่ะ กินกับ มีกะทิหรือจะไปผัดนะ กินคือเขียวก็ได้ หรือจะไปให้ไก่ นะฮะนะครับ ตัด นะครับ ตัดเสร็จ เอาละกระถางครอบ ครับ กระถางมังกรมันจะพอดี ก็หาอะไรปิดฝานะครับ ปิดรูปิด แสงสว่าง นะครับ อย่าให้แสงสว่างเข้า นะครับ อย่าให้มีแสงสว่าง ถ้าได้ไปผ้าสีดำจะดีนะครับ อันนี้ผมเอาผ้าเศษ ปิดตรงที่เป็นรอยแสง นะ แสงก็อยู่ตะวันออกตะวันตกนี่มันจะแสงเข้าเยอะ นะครับ ปิดให้ชิด อย่าให้ อย่าให้มีแสงเข้านะครับ หาผ้าเศษ แค่นี้นะครับ วันต่อไปก็เปิดฝาเราน้ำ
รดน้ำไหม
ลดลงในรูก้นกระถาง
รดทุกวันไหม
นะสอง ไม่ต้องทุกวันครับ วันสองวันก็ลดที ปล่อยไว้สักสี่ห้าวันหกวัน มันจะพอดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ว่า
สวัสดีครับ วิธีทำผักอันนี้เขาเรียกว่าผักกุยช่ายหรือผักแป้นขาว นะครับ วิธีการทำก็คือ ตัด ตัดแล้วก็ใช้ กระถางมังกรนะครับ ต้องใช้กระถางก็ใช้กระถางมังกรเรา หรือจะเป็นกระบอกไม้ไผ่ก็ได้ หรือกระบอกกระถางก็ได้นะครับอย่าใช้พลาสติกนะเพราะจะร้อน ครอบไว้สักประมาณห้าหกวันนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ตัด ใช้กรรไกรหรือว่ามีดตัดก็ได้ตัดให้ ให้ จำถึงดินเลยนะครับ ตัด นะฮะ ทำไม่ยากครับ ตัดแล้วก็ปล่อยเอาไว้ สี่ห้าวันมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมเป็นสีเขียว แล้วก็ทำสลับกันไปครับ เราก็จะได้ผักกุยช่ายกินแบบราคาประหยัดนะครับ ง่ายมากนะครับง่ายมาก ขณะนี้ก็ ผมว่าประมาณก็เกือบเกือบครึ่งโลนะนี่ สวยไหมครับสวยไหมครับ โอ้ไม่ได้ใส่บูท แมลงดินไฟเยอะ
สวัสดีโอเค
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพาไปทำแปลงต่อไปครับ